สวัสดีครับทุกคนเอ่อด้านหลังผมเนี่ยครับก็เป็นบึงส่วนตัวนะครับที่อยู่ในบ้านผมเองอยู่ที่ บางบอนสี่นะครับเขตบางบอนจังหวัดกรุงเทพมหานครครับเนื่องจากว่า บึงของผมนี่ก็เป็นปีแรกนะครับแล้วก็ผมน้ำมันจะนิ่งๆเลยทำให้เกิดกลิ่นนิดนึงโดยปัจจุบันเนี่ยผมก็เล่นเจ็ตสกีกันอยู่แล้วแต่ผมเห็น เอ่อตัวผลิตภัณฑ์นี้ผมคิดว่ามันดีมากเลยเพราะว่าในวันที่ผมไม่ได้เล่นเนี่ยเขาก็ทำงานตลอดเวลาทำให้น้ำมันไม่นิ่งอย่างน้อยเนี่ยสีน้ำก็สวยนะครับ วัตถุประสงค์ของผมนะครับเอ่อก็คือผมต้องการที่จะบำบัดบำบัดน้ำที่มันเสียนะครับโดยที่ว่า ผมมาเล็งเห็นไอ้ตัวสินค้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ต้องใช้เอ่อพลังงานเลยมันใช้พลังงานสะอาดจากธรรมชาติ